สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไปและได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะวันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงรีวิว Tarot Deck and Oracle Deck นะคะวันนี้นะจะพามาเจอกับ Tarot นะคะ Illuminated นะคะเป็นสำรับในดวงใจของใครๆหลายๆคนนะ ซึ่งเป็นของคุณอีริกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำรับนี้บอกได้เลยว่ามีมานานนะคะแล้วก็บอกได้ว่าภาพสวยงามนะแล้วก็มี ความแม่นยำในการทำนายค่อนข้างสูงเลยเป็นขวัญใจของหมอดูหลายๆคนมากเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าของแม่หมอจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่าแม่หมอได้มาจากการที่ไปร่วมงานยิปซีปาร์ตี้นะคะเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ซึ่งจัดขึ้นโดยอาจารย์กามลแสงวงนะคะและเพจคนมองฟ้านะคะร่วมกับ ผู้สนับสนุนอีกหลายๆท่านนะคะและ สำหรับนี้นะเป็นรางวัลที่แม่หมอได้มาจากอาจารย์วัง นะคะ อาจารย์วังวรางคณานะคะอัชกิจบุญนาคนั่นเองนะเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์ในดวงใจของแม่หมอเองเลยนะเพราะว่าเป็นรางวัลค่อนข้างที่จะเป็นรางวัลใหญ่และเป็นรางวัลที่ ทุกคนอยากได้นะคะและสำหรับนี้เนี่ยที่มาจากอาจารย์วังเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี่ยเป็นเห็นไหมคะมีลายเซ็นอาจารย์วังหมอวังนะคะ พร้อมสแตมป์ให้ด้วยว่าเป็นหมอวัง นี่ลายเซ็นคู่กันเลยแม่หมอได้มาแม่หมอดีใจมากเพราะว่าอาจารย์วังบอกว่า อาจารย์ใช้แค่ครั้งเดียวนะคะใช้ในการทำ Wallpaper ให้ Horo Wall นะคะใช้ครั้งเดียวเท่านั้นและไม่ได้ใช้อีกเลยซึ่งไพ่ก็เลยยังมีความใหม่มากๆนั่นเองนะ กล่องก็มีการแกะไปเรียบร้อยนะคะอาจารย์วังก็ให้มาทั้งกล่องเลยละใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่ง แม่หมอถือว่าเป็นสำรับครู ของแม่หมอเลยนะ นี่ เด่นมากๆดีมากๆแม่หมอดีใจมากๆขอบอกเพราะฉะนั้นไพ่นะคะก็เลยจะยังไม่เรียงนะเพราะว่า แม่หมอได้มาจากอาจารย์วังก็ยังเป็นลายเซ็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่กันขอบไพ่เนี่ยก็บอกได้ว่าเป็นขอบไพ่ธรรมดานะคะไม่ได้มี สีสันเป็นทอง เป็นทองขอบดำหรืออะไรนะเป็นของสำนักโรโบสคาเบโรนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็บอกได้ว่าสำรับเนี่ยไพ่ก็ไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไปหลังไพ่เป็นสีเขียว เห็นเขาบอกว่ามีหลายเวอร์ชันแล้วแต่แม่หมอได้มาคือเวอร์ชั่นที่แบบ น่าจะเก่าแล้วอะเห็นไหมคะเป็นสีเทา อยู่เลยเนาะไหนดูซิผลิตเมื่อไหร่ Copyright เมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็ย้อนกลับไปราวๆเกือบ เก้า ปีได้เนาะ เนี่ย สุดยอดมาก คือแม่หมอดีใจมาก บอกได้เลยว่าเอามาเนี่ย เชื่อว่าได้เอามาใช้นะคะ ช่วยเหลือใครอีกหลายๆคนก็จะมีคู่มือบางๆ มีวิธีการอ่านไพ่ การวางไพ่หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็คำอธิบายสั้นๆของแต่ละหน้าไพ่นะ เข้าไปนะคะ แล้วก็มีภาษาต่างๆด้วยนั่นเองเนาะ ทั้งหมดกี่ภาษานี่ก็ตามข้างล่างเลยนะคะ อันนี้ขอเก็บเข้าข้างในก่อน ดีใจมาก บอกเลยว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้ เพราะว่าเลขเนี่ยเฉียดมาเฉียดไปเรียกทุกคนเลยแต่ยังไม่เรียกแม่หมอสักทีนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์วังมากๆเลยนะ ที่แบบว่าเอารางวัลดีๆมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์กามลขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนจนเกิดงานยิปซีปาร์ตี้นี้ได้ แล้วก็สนับสนุนรางวัลดีๆต่างๆมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าปกไพ่เนาะ ก็จะเหมือนหลังการ์ดนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็ไม่ได้เรียงมาเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้เรียงมานะคะ ใบแรกก็จะแบบว่าเป็น The Temperance นะคะ ชอบจังเลยอะแม่หมอเชื่อว่าการที่ไพ่ได้มาอยู่กับแม่หมอนะ โดยที่มาจากอาจารย์ที่เด่นดังนะคะ อย่างอาจารย์วังนะ ท่านนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่า เดี๋ยวจะต้องแบบมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับแม่หมอแน่ๆเลยอะเนี่ย ดีใจใหม่กิ๊บมาก ยังไม่มีความรู้สึกว่าได้ขยับเขยื้อนไม่มีความงออะไรของไพ่เลยนะคะ ใบแรกก็จะเป็น Temperance เลยเนาะนะคะ สวยงามมากเห็นไหม นี่นะคะ หลังไพ่สีเขียวเห็นไหมขอบไพ่บาง แล้วบอกได้เลยว่ากรีดง่ายมากนะคะ ของสำหรับไพ่ที่นี่นะ วางดีๆนะคะ ใบต่อมาเป็น Wheel of Fortune ต้องบอกว่า Wheel of Fortune เนี่ย แม่หมอก็ได้เป็นไพ่ที่ระลึกกับของที่ระลึกในงานยิปซีปาร์ตี้มานะคะ เป็นไพ่สำรับนี้ว่าแล้วเดี๋ยวหยิบมาให้ดูดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวของที่ระลึกในงานยิปซีปาร์ตี้ที่ผ่านมานะ ก็จะเป็นผ้าปูไพ่นะคะ มีผ้าปูไพ่สีม่วงนะอ่ะหยิบอย่างแรกก่อนที่บอกว่าเมื่อกี้นะคะ เป็น Wheel of Fortune นี่เห็นไหม แต่ว่าลักษณะคล้ายกันแต่ไม่ใช่สำรับเดียวกัน เนี่ยเราบอกได้เลยว่าใครที่ได้ไพ่ Wheel of Fortune ส่วนใหญ่นะ มักจะโชคดีนะคะ มักจะโชคดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บก่อน จะได้ไม่เกะกะเนาะ ใช้พื้นที่นิดนึงนะคะ อ่ะ ได้ Wheel of Fortune มาหนึ่งแล้วนะคะ ในถุงก็ยังมี นี่ ควอต ควอตใสนะ ใช้ล้างพลังงานนะคะ ใช้ล้างพลังงานคู่หนึ่งนะ แล้วก็เป็น แทนแน่นผ้าปู ผ้าปูที่นุ่มนิ่มมากนะคะ สีม่วง เป็นลายยัน อัด จากปูจากดีเทียมยังไงให้ดู นี่ ถ่ายได้ เป็นลายนี้ค่ะ ทุกคน วางถูกด้านไหมไม่รู้ แต่บอกได้เลยว่าสวย แล้วก็มียามทักษะด้วย เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไปเนี่ยแค่ ของที่ระลึกในงานก็คุ้มแล้ว มียัน สี่ด้านด้วยเห็นไหม ยันห้าแถว นี่เนาะ แล้วก็มียัน ล้างพลังงานไม่ดีกันด้วยนะคะ อ่ะ ขอเก็บเก็บ เอามาให้ดูเป็นการหอมปากหอมคอ งานหน้าจะได้ไปด้วยกันเนาะ อ่ะ นะคะ มา มา อ่ะ เรามาต่อกันกับหน้าไพ่นะคะ Illuminati Tarot กันเนาะ นี่ ใบที่ ใบต่อมานะคะเป็น Queen of Cups สวยมากอะถ้าใครชอบลายเส้นแบบนี้บอกได้เลยว่าละเอียดละออแล้วก็ไม่แปลกใจที่ เป็นสำรับในใจของใครหลายๆคนนะ นะคะ ไปต่อมาเป็น The Strength นะคะ The Strength นะ ผู้หญิงที่แข็งแกร่ง บอกได้เลยว่าสำหรับไพ่ยังดีอยู่จริงๆ Princess of Wands นะคะ อันนี้ก็จะไม่ใช่เป็นเด็กเนาะ อันนี้เป็น Princess นะคะ เป็นเจ้าหญิง นะ แล้วก็มี เจ้าชายด้วยนะคะ Prince of Wands นะ อ่า มีหลายประเภทนี่เองนะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ Five of Swords เนี่ยสวยมากเลยอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักสะสมหลายๆคนหรือผู้ที่ใช้ไพ่ นะคะ หลายๆคนแนะนำมานะ Seven of Pentacles นะคะ ใบต่อมา The Emperor นะ แสดงถึงความเข้มแข็งอาถรรพ์และแข็งแกร่งจริงๆของ จักรพรรดิ นะคะ Four of Pentacles นะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ Three of Pentacles ออกแนวศิลปะชาวจีนก็มาเนาะ หลากหลายวัฒนธรรมอยู่ในใบเดียวกันนะคะ Six of Cups นะ ใบต่อมาเป็น Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า ต่อมาเป็น King of Swords เข้มแข็งดุดันกล้าหาญ นะ ต่อมาเป็น The Hierophant นั่นเองนะ ใบต่อมานะคะ The World The World สวยงามมาก เป็นผู้หญิงที่แบบดู perfect Two of Pentacles นะคะ เป็นสมสมเรียกว่าอะไรเรียกว่า สมกับชื่อ Illuminati นะ เพราะว่าเหมือนเป็นภาพลวงตานะคะ Illusion ภาพลวงตาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวจินตนาการหลักสีสันที่เข้ามาร่วมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้า อันนี้ออกแนวอียิปต์หน่อยนะคะ อาหรับ สไตล์อาหรับ อ่า Three of Cups นะคะ ผสมภาษาศิลปะวัฒนธรรมเข้าไปหลาย ๆ อย่างมากเลย The Hermit ของเรานะคะ นักปราชญ์ผู้ทรงภูมิความรู้นะ Five of Pentacles นะคะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าถูกเชิญออกจากบ้านเนาะแสดงว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างตอบชัดเจนมาก ๆ นะคะ Eight of Cups นะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ สวยมาก เป็นไพ่ที่แบบดูมีความสุขนะคะ Queen of Wands นะใบต่อมา The Judgment นะคะ Judgment ต่อมาเป็น King of Wands ดูเป็น King ที่ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึง <laughs> Princess of Swords นะคะ ผู้หญิง เจ้าหญิงที่แข็งแกร่งนะ Seven of Cups นะคะ มีหลากหลายในถ้วย และ The Justice The Star นะคะ Nine of Pentacles นะ Eight of Pentacles นะคะ ชอบจังเลยอ่ะโหรู้สึกดีใจมากที่ไพ่เลือกแม่หมอ <laughs> The Lover นะคะ ยังตื่นเต้นไม่หาย Ten of Pentacles นะ อันนี้ก็จะออกแนวชาวจีนหรือเปล่า นะคะ Four of Wands อ่าราชินีผู้ร่ำรวยนะคะ Queen of Pentacles นะคะ อุดมสมบูรณ์เรื่องเงินทอง อาหารการกินผลหมากรากไม้อยู่ในมือเลยทีเดียวนะคะ The Sun นะใบต่อมาเป็น Seven of Wands นะคะ ต่อมาเป็น Princess of Cups นะ เด็กถ้วยนะคะ เจ้าหญิงถ้วยนั่นเอง Eight of Wands นะ The Moon นะคะ The Moon ต่อมานะคะ Four of Cups เริ่มกระจัดกระจายแล้วไพ่ Five of Cups นั่นเอง The Alchemist นะคะ หรือ The Magician นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น The Death นะ The Devil นะคะ The Fool นะ ต่อมาเป็น The Tower นะคะ ใบนี้เป็น The Hangman ค่ะ อ่ะ Princess of Pentacles นะ แล้วก็ Seven of Swords อันนี้จะเห็นชัดว่ามีคนแอบดูอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าปกแล้วนะคะ High Priestess นั่นเอง หน้าหน้ากล่องตรงนี้นะ อันเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็น Prince of Cups นะคะ Two of Wands Nine of Wands นะคะเก้าไม้เท้า และ Six of Wands นะ สวยงามมากๆ มีหลายแบบมากนะคะ แล้วก็ Eight Eight of Pentacles นะคะแปดเหรียญนะ เห็นเลยว่ากำลังหลอมนะคะ จากการทักษะความชำนาญ Eight of Cups นะ ทำไมรู้สึกว่าไพ่ถ้วยแต่ละใบ ผู้ชายเป็นผมขาวกันหมดเลยนะคะ Nine of Swords นะเก้าดาบ King of Cups แม้กระทั่ง King of Cups ก็ยังผมสีขาวนะคะ เป็น King ที่สุขุมมาก ดูสุขุม ดูใจดีนะคะ แล้วก็ Princess Prince of Pentacles นะคะ ไม่ใช่ Princess นะ Prince of Pentacles นะคะ King of Pentacles นะ อ่า มารถศึกของเรา The Chariot นะคะ Ace of Wands อ่ามา อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ The Empress นะ อันนี้จะเป็นข้างหลังไพ่ ข้างหลังกล่องไพ่เป็น The Empress ตรงนี้นะคะ เรากลับกลับหัวมั่งเป็น The Empress มั่งนะคะ ใบต่อมาเป็น Six of Pentacles นะคะ เศรษฐีผู้ใจดีในการช่วยเหลือผู้อื่น Nine of Cups นะเก้าถ้วย Prince of Swords นะคะ ต่อมาเป็น Four of Swords นะ และอีกไม่กี่ใบนะคะ Three of Wands นะคะ Eight of Swords นะ และก็ Two of Swords นะคะ อีกสี่ใบสุดท้ายนะคะ Three of Swords และ Two of Cups เนาะ ต่อมาเป็น Queen of Cups นะ เอ้ย ขอโทษค่ะ Queen of Swords นะ ดู ดูดุดันเป็นราชินีผู้เฉียบขาดมาก และใบสุดท้ายคือ Eight of Swords นะคะ แปดดาบนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ นะ อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้างนะคะ เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นสำรับที่เนี่ยเห็นไหมสับง่ายลื่นมือมาก นะคะ สับง่าย ไม่มีการติดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่าถ้าใครชอบไพ่แบบ กรีด สับง่ายๆกรีดลื่นๆนะ มองว่าสำรับนี้ก็กรีดง่ายนะคะ แต่ความที่แม่หมอต้องไปฝึกทักษะการกรีดหน่อยเห็นไหมแป๊บเดียวไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ก็กระจายแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดสับแรงไปนิดนึงก็อาจจะทำให้ไพ่งอได้ เพราะความสปริงตัวของเขาเนี่ยตามแรงมากๆเลยนะ แต่ก็ยังมีการเด้งกลับนะ เห็นไหม เด้งกลับได้อยู่ แต่ถ้าเกิดบ่อยๆเข้าก็เดี๋ยวก็จะ งอเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ อยากจะบอกอะไรทุกคนที่เข้ามาดูกัน นะ เอาขอแนะนำตัวเองก่อน ขอไพ่แนะนำตัวเองก่อนนะคะ เธออยากแนะนำตัวเองว่าอย่างไร Eight of Pentacles นะ ใบแรกมาก็ Eight of Pentacles เลย ใบที่สอง Nine of Cups และใบสุดท้าย Eight of Pentacles นะคะ โอ้ บอกได้เลยว่าสำรับนี้นะ สร้างความสุขนะคะ สร้างรอยยิ้ม สร้างโชคลาภให้กับทุกคน นะ เขาเป็นผู้มอบโอกาสให้นะคะ ให้ความสุข ให้ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มีความทักษะเชี่ยวชาญนะ เป็นคนที่บอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุขความสำเร็จในตัวเองเยอะมากๆนะคะ ใครอยากขอโชคลาภนี้ทางสำรับนี้ของแม่หมอนี้จะใบหวยแม่น <laughs> แล้วก็ให้ โอกาสในการสร้างงานสร้างรายได้มากพอสมควรนะคะ แม้กระทั่งเรื่องความสุขความสมหวังที่อยากจะได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไว้ก่อน เป็นคนที่มอบโอกาสให้จริงๆ อยากได้เงินก้อนต้องมาคุยกับสำรับนี้ อ่ะเดี๋ยวดูซิแล้วอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้คะ ใบที่หนึ่ง ที่สอง และใบที่สาม Five of Swords นะคะ Hangman Three of Wands นะ ก็คือบอกได้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมานะคะ หรือไม่มีใครสนใจคุณก็ตามนะคะ ขอให้อดทนนะ ขอให้อดทนนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอเรื่องรู้สึกที่ไม่ดี รู้สึกแย่ต่างๆนะ รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทำอะไรไม่รอดเนี่ย อดทนหน่อยอยู่เฉยๆบ้างนะคะ แล้วก็กล้าที่จะมีความหวังต่อไปข้างหน้า เนาะเพราะว่าความสำเร็จหลาย ๆ อย่าง รออยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณอดทนลงมือทำมาเนี่ย แม้ว่าจะไม่มีใคร ช่วยเหลือคุณ ในสิ่งที่คุณอดทนมุ่งมั่นทุ่มเทไปเนี่ยจะได้รับ ความสำเร็จที่รอคอยนั่นเอง เรียกว่าเรื่องที่รออยู่เนี่ย กำลังจะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้หมดหวังหรือท้อใจไปเนาะสำรับนี้ถ้าเกิดใครจะซื้อก็สามารถซื้อได้นะคะ เพราะบอกได้เลยว่าน่าจะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับทุกคนได้นั่นเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะให้ของขวัญแม่หมอนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอสามารถส่งดาวได้ที่ใต้คลิปวิดีโอใน Facebook ทุกอันเลยนะคะ ได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ มีสตินะคะ อดทนนะ ปล่อยวางในเรื่องที่ กำลังเจอแล้วกลับมาอยู่ในจุดที่ทำให้ตัวเองมีความสุขความสงบ และมีสติแล้วคุณจะเห็นปัญหาทุกอย่างในทางออกทุกๆด้าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนเรามาดูกันต่อไปเนาะว่าแม่หมอจะเอาคลิปอะไรมา เดี๋ยวเอาเด็กอะไรมารีวิวให้ฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ